อ่ะก็ทักทาย เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมสำหรับเย็นวันที่ สิบห้า นะ ใครที่รอออมสินนะครับก็ มีมาฝากนะครับ เหมือนเดิมออมสินกับธกสมาดูอะไรก่อน มาดูธกสก่อนดีกว่านะครับ ธกสนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกาพรุ่งนี้นะครับ ผมให้เด็ดไปที่ แปดเก้า นะครับ แปดเก้า ฟันที่ แปด นะ แปดเก้า ให้เด่นที่ แปด รอง เก้า ครับ ตัวเจาะ แปดสาม แปดสี่ แปดห้า เก้าสาม เก้าสี่ แล้วก็ เก้าห้า ครับ อ่า ทีนี้ชุด สาม ตัววางไปที่ สาม แปด สี่ นะครับ สาม แปด สี่ อ่ะ เลขสวยงามนะครับ สาม แปด สี่ แปด สาม แปด สี่ เก้า สาม กับ สี่ ก็คือชุดที่เด่นที่สุดนะครับของธกสวันนี้นะครับ เอ่อ ส่วนออมสิน นะครับ ออมสิน ออมสินวันนี้ผมวางเด่น สาม กับ สี่ นะครับ สาม กับ สี่ เจาะที่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สามตัวแตก สาม สี่ เจ็ด เม็ดเดียวนะครับ สังเกตว่า เอ่อ มันก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับธกส แล้วก็ใกล้เคียงกับ รัฐบาลไทยด้วยนะครับ เรามีอย่างออมสินเนี่ย ธกสจะออกก่อนนะครับ ธกสมา มีสาม อ่า ตัวเด่น อย่างเงี้ยตัวเนี้ย สามห้า สามหก สามเจ็ด เนี่ย มันเด่น สาม สี่ เพราะฉะนั้นรัฐบาลไทยนะครับ รัฐบาลไทยงวดนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็น ชุดนี้นะ มีสาม มีสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด เนี่ย ในรัฐบาลไทยผมก็เจาะไว้อยู่นะครับ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด รอบนี้ได้ลุ้นเลย อ่ะ สามตัว สาม สี่ เจ็ด เม็ดเดียวนะครับ ก็ คอยมาชุดนี้นะครับผม เน้นสี่ก็แล้วกันนะครับ ออมสินเน้นสี่ ผมว่าสี่อะไร ถ้า ถ้ารัฐบาลไทยผมตัว สี่ หก ผมมา หรือ สาม เจ็ด ไม่น่าจะใช่ ขอเป็น สี่ เจ็ด ได้ไหม สี่ เจ็ด ออกปุ๊บ ต่อไปจะเป็น เจ็ด สาม ล่าง สี่ หก บน เออ ใกล้เคียงกันประมาณนี้นะครับ สำหรับรัฐบาลไทยเนาะ วันนี้ก็มั่นใจว่าคือเจ็ดน่าจะมา น่าจะมีนะ เพราะว่าลาวพัฒนาออก เจ็ด เจ็ด เบิ้ล มีเจ็ด แล้วก็มี แปด เก้า เลข เจ็ด แปด เก้า รอบนี้ไม่น่าหลุดอีกนะครับ ต้องมีนะครับ คิดว่ามีนะครับ แต่มันเจ็ดล่างได้ไหม ถ้าเจ็ดบนผมหลุดเลยก็ ก็รอลุ้นอยู่นะครับผม เก้าสาม นี่ก็เลขดัง จะมาธกสก่อนไหม ไม่แน่นะครับ ก็ระวังด้วยนะครับ เก้าสาม เก้าสาม นี่นี่ชุดเนี้ย แต่มันก็ไปเด่นล่างของผม เด่นบนของผมก็มี เอ่อ ในชุดเด่นบนก็มีนะ ชุดเจาะบนอ่ะ เจาะล่างรอบนี้ สามเก้า เพราะฉะนั้นมีสิทธิ์ลุ้นเหมือนกันนะครับ สำหรับรอบนี้ นี่นี่ตัว ตัว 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 อ่า ตัวที่น่ากลัวอีกตัวหนึ่งนะ เราจาก แปดสาม แปดสี่ ของธกสนะครับ ออมสินก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็ขอให้โชคดีทุกแนวทางทั้งธกสออมสิน รัฐบาลไทยก็แล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ลุ้น พรุ่งนี้นะครับ ก็ ใจจดใจจ่อ คลิปก่อนหน้านี้ผมก็สรุปให้แล้วนะ ชุดเนี่ย ชุดบนรัฐบาลไทยก็สามสี่หก สี่สี่หกใกล้เคียงนะห้าสี่หก หรือสี่หกเม็ดเดียวฟันเลยโป้งเลยนะครับสี่หกคิดว่าน่าจะเป็นชุดสี่หกหลังจากที่วิเคราะห์แล้วนะครับสี่หก หกสี่นี่แหละไม่ดับนะครับเด่นหกเด่นสี่ สองตัวจับคู่กันเลยสี่หก <laughs> โชคดีครับ